ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ด้วยนะครับผมวันนี้เราก็ยังมาอยู่กับ dungeon ชั้น15นะครับ กับดันมังกรนะครับ ความพินาศนะครับ ความพินาศ ทีมที่ผมจะมาอันนี้คือเป็นไลอันนะครับ นี่ครับเอามาแทน ยูอีนะครับ เพื่อเอามาคุ้มกันเผาไหม้นะครับ แล้วก็ต้องมีซีกนะครับ เพื่อเอามานะครับ แล้วเราก็อยากให้ damage ของซีกนะครับ มันมามากกว่าไลอัน เนี่ยเราก็เริ่มเลยนะครับ แรกๆ basic ก็ buff ไปนะครับ ตัวของบิสกิตแล้วก็ราเชล เราก็ค่อยปั่นซีน ทางนี้ไปตามระดับเลยครับ แล้วเราก็ฟัน ซีนไปนะครับ แล้วก็ฮิวแลนนิดหน่อย ไอฮิวซี ฮิวแลน
จงดูพลังของตาปีศาจ
เราก็ฟันฮิวไปนะครับ นี่ครับ เราก็ได้ปั่นซีอินนะครับ
พูดสังขาร
แล้วเราก็ฟันตัวของไลอันไปเลยนะครับ
จงเป็นผุยผงหายไปกับอากาศซะ
อ๋อเมื่อกี้ไม่ติดคี
อวยพรให้เจ้า ดอกไม้ไฟราชบัง
ไม่ติดคีไม่เป็นไรนะครับ เรายังมีเซอินอยู่นะครับ
จงหายไปซะ
เนี่ยครับ
คราวนี้สำเร็จแฮะ
อันนี้คือตอนเรา auto นะมันจะมีโอกาสพลาดอย่างนี้นะครับ นี่ครับส่วน stat เซอินผมก็ มานี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นทีมปกตินะครับ ทีมปกติถ้าแบบเพื่อนๆไม่ได้ปั้นไลอันไม่ได้นี้ครับ เพื่อนก็เอาตัวของ UE นะครับ เพื่อมากันไฟ นะครับ แล้วเกิดเพื่อนๆไม่มีซีกเพื่อนๆก็ใส่อีวานนะครับ เอามากัน stun นะครับ แต่ผมจะใส่ซีกเพราะว่ามันมา ช่วย buff ตัวของ damage นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ลงไป ปั่นได้เลยครับ
อย่ามาเร่งสิ เดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
ครับตัวของยูอีก็ใส่เลือดใส่อันนี้ปกติ
ข้าจะอวยพรให้เจ้า เฮ้
แต่ปกติตอนที่ใส่ร่างนะครับถ้าเกิดมันอันเนี้ยคือมันจะฟัน ตัวของไลอันแล้วก็ซีอินจะโดดมาปั๊บหนึ่งแล้วมันก็จะจบเลย อันนี้ซีอินน่าจะต้องฟันหลายรอบ
พูดสังหาร เฮ้ย
ครับเราจะตั้งเป็นฮิวยูอีก็ได้นะ แล้วเราก็จิ้มตัวของลาเชล จิ้มลาเชลจิ้มไลอันก็ได้
ข้าจะอวยพรให้เจ้า ดอกไม้ไฟดอกบัก
เราก็จะมาลด damage ตัวซีนนะครับ
จงหายไปซะ
เราก็จะมาตัวของ ลาเชลนะครับ พอถ้าเกิดเพื่อนตั้งอัตโนมัติมันจะไปอันนี้บิสกิตก่อนแล้วมันก็ค่อยฟันซีนนะครับ ถ้าเพื่อนตั้งอัตโนมัติเนี่ยมันจะไปฟันตัวของเฮ้ยมันจะมา
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ
buff บิสกิตก่อนแล้วค่อยไปลาเชลแต่จริงๆอ่ะเมื่อกี้ถ้าเรากดมือเราก็กดฟันลาเชลไปเลยเอ้ยฟันซีนไปเลยก็ได้นะ
ขอบอก พูดสังหาร
ครับ
จงคุกเข่าต่อหน้าฉัน
มันก็จะจบช้ากว่าอันนี้ประมาณไม่กี่วิหรอกครับประมาณ20คือตัวไลอันเนี่ยปกติมันจะจบประมาณ1นาทีนิดๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นทีมนี้ก็ประมาณ1นาที เนี่ยครับ40 50ประมาณนี้ครับบางทีก็30แต่ไลอันเมื่อกี้คือเราไม่มันไม่ฟันมันไม่ติดอันนี้นะ ส่วนอีกอันนึงก็คือรู้สึกเขาจะใช้เป็นคายนะครับ ใช้เป็นคายกับเจคมาโอ้นะ ไม่เป็นพวกสุลต่านแต่ถ้าเกิดไม่อันนี้ก็เป็นคายครับแต่มันจะใช้เวลานานนะครับ เนี่ยผมแนะนำเป็นทีมนี้ดีกว่า ก็เดี๋ยวผมมาอีก2ดันครับคือใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกด ไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีตัวของวินดี้ก็เปลี่ยนเป็นตัว buff damage นะครับเป็น กา เป็นตัวของ OR ไม่ก็ซีรีก็ได้นะครับหรือเพื่อนจะใช้เป็นอีลินก็ได้นะครับถ้าเพื่อนมีนะครับ เจอกันครับผม